ผมว่าปีที่แล้วน่าจะเป็นปีที่มีความท้าทายมากกว่าหลายๆปีที่เราผ่านมาเพราะที่ช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่ของพวกเราคือการสร้าง นะครับว่าธุรกิจของพวกเราจะเดินต่อยังไงแล้วก็ขยายธุรกิจไปที่ไหนบ้างแต่สำหรับปีที่ผ่านมานี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับน่าจะเป็นปีที่เราได้รับความท้าทายที่เป็นภายนอกมากกว่าภายใน นะครับภายนอกที่พูดถึงนี้หมายถึงอย่างเช่นนะครับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมหาศาลทำให้ภายในเราต้องปรับปรุงนะครับเรื่องของโครงสร้างต้นทุนค่อนข้างเยอะอีกอันหนึ่งนะครับคือตลาดอีคอมเมิร์ซค่อนข้างนิ่งนะครับเนื่องจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเติบโตค่อนข้างเยอะมากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เลยเติบโตค่อนข้างนิ่งบวกกับปัจจัยพื้นฐานของตลาดทุนนะครับทำให้แต่ละบริษัทนะครับต่างก็เน้นเรื่องของต้นทุนมากขึ้นโดยเฉพาะลูกค้าของพวกเราที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับก็ลดการยิงโฆษณาหรือการอุดหนุนนะครับให้กับผู้บริโภคมากขึ้นทำให้ความท้าทายในปี สองพันยี่สิบสอง ก็แตกต่างกับปีหลายๆปีที่ผ่านมาครับผมว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกลับดีกว่านะครับปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเพราะสิ่งที่ต่ำที่สุดของพวกเราเราผ่านมันมาได้แล้วเราก็รับมือสถานการณ์นั้นได้แล้วนะครับเราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ผมกลับมองบวกนะครับจากหลายๆปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งคือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่กำลังจะกลับมาในประเทศไทยผมเชื่อว่าผู้บริโภคก็จะกลับมามีฐานะทางการเงินที่คล่องมากขึ้นแล้วก็มีการบริโภคที่จับจ่ายมากขึ้นนะครับนี่คือส่วนแรกส่วนที่สองคือสถานการณ์โควิดตอนนี้ผมว่าน่าจะ ถึงจุดที่ดีแล้วนะครับสำหรับทุกคนผมคิดว่าธุรกิจต่างๆก็จะกล้าลงทุนมากขึ้นตลาดการเงินผมว่าก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับธุรกิจของพวกเราเองผมคิดว่าปัจจัยหลักๆคือการบริโภคถ้ามีการบริโภคมากขึ้นนะครับธุรกิจของพวกเราก็จะเป็นปัจจัยบวกมากขึ้นครับ